อ่า
ครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้เวลาจะมาตรวจ
ครับผม
demo จากน้องๆทั้งบ้านแล้วนะฮะวันนี้เรามีมาให้ฟังหนึ่งเพลงด้วยกันนะฮะอาจจะน้อยหน่อยปกติมาสองเพลงเพราะวันนี้เดี๋ยวเรามีโชว์อีกหลายโชว์นะท้ายรายการ
Demo ครับ ครับ อ่าวันนี้ศิลปินเยอะครับ
น้องส่งเพลงมาชื่อเพลง Miss You นะฮะ
อืม
จากน้องที่ใช้ชื่อว่า Film My Lab นะครับ
โอ้โหชื่อ ดูน่าสนใจนะ
Film My Lab เป็นชื่อบนบัตรประชาชนนะฮะ
ฮะ
เขาบอกว่าเพลงนี้นะฮะเขาทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนทุกสิ่งนะฮะคือคือไม่เอาเรียกว่าไม่เอาใครเลยนะฮะเขาต้องการทำคนเดียวนะฮะจะเพราะขนาดไหนไปฟังกันเลยครับผม
ครับ อืม โอ้โห ครับ
ค่ำคืนนี้ ดวงตะวันจะลับลาไป ดวงอาทิตย์จะลับลาไกล แต่ในใจยังว่างเปล่า ความคิดถึง ส่งไปยังถึงแสงดวงดาว ผ่านละอองเมฆฝนเบาๆทำให้ฉันยิ่งหนาวใจ แต่ไม่รู้ว่าในตอนนี้ เธอจะอยู่ที่ไหนที่ใดกับใคร เธอจะเป็นเหมือนกับฉันบ้างไหม เวลาที่คิดถึง อยากจะรู้จริงๆว่าความคิดถึงที่ส่งไป อยากจะรู้ข้างใน ในใจเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า อยากจะรู้ค่ำคืนนี้ เวลาที่ใจฉันเหงา เธอจะคิดถึง เธอจะคิดถึงกันบ้างไหม I miss you like a crazy. I wanna keep
โอ้โห
โอ้โห
ผมว่าไพเราะมากนะครับ
ส่วนตัวผม
ครับ
ผมว่าน้องคนนี้คุณภาพนะ
อืม
ทำงานได้ค่อนข้างดีเลยนะเนื้อร้องแล้วก็วิธีการร้องคือ
อืม ครับ
คือเราจะไม่พูดกันว่าร้องเก่งร้องไม่เก่งแต่น้องมีสไตล์นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยควรจะหาสิ่งนี้ให้เจอ
ครับ อ่า ครับ
ถ้าตัวเองคิดจะเป็นนักร้องนะฮะ
ครับ
คือหลายๆคนเนี่ยร้องดีคือคนร้องดีมีมี
อืม มีเยอะ
เยอะเต็มไปหมดนะฮะแต่คนร้องมีสไตล์เนี่ยหาได้ยากทุกวันนี้
ครับผม
และหนึ่งคนที่เป็นคนที่ร้องเพลงสไตล์นี้ได้ดีคือคุณโอ๊ตโลแฟตนะฮะซึ่ง
ครับ อ่า
วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะเชิญคนที่เป็นกูรูทางด้านการร้องด้านนี้แล้ววันนี้เขาได้ขึ้นแท่นโปรดิวเซอร์หน้าใหม่แล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
ระหว่างที่เปิดเนี่ยคุณโอ๊ตนั่งฟังแล้วก็มีความอินกับเพลงด้วยผมอยากให้เขาพูดถึงเพลงของน้อง Film My Lab สักนิดหนึ่งครับผม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเชิญก่อนรอเขาเชิญก่อนไงขอเชิญคุณ
เอาบอกให้มาเลย
ขอเชิญคุณโอ๊ตโลแฟครับผม
โอ๊ตโลแฟนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ อ
ครับอ่าขอ
พี่เคนครับสวัสดีครับพี่ฟอง
ครับผม
สาระครับขอสาระครับผมเพราะว่า
เบียร์ครับสวัสดีครับผม
รู้เป็นคนที่รู้หลายเรื่องแต่ไม่รู้อย่างเดียว
เพราะว่าคนที่คนที่ส่งมาช่วงนี้ต้องการสาระนะครับอ่าไม่ไม่สนุกครับไม่สนุกครับสาระครับสาระครับ
อ่ะ ไม่ทันละ อ่ะได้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 ครับ
สั้นๆนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่เขาให้พูดว่าสั้นๆได้ไหม
อ้าว อ๋อไม่ได้เขียนให้ผมพูดนะฮะ
ครับผมให้กระชับกระชับหน่อย
อ๋อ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 กระชับกระชับอ๋อกระชับกระชับคือผมฟังแล้วผมชอบ
ครับผม ครับ
ครับ
ชอบคือผมมีความรู้สึกว่าเพลงนี้เพราะเลย
ครับ
อืม
เพราะเลยคือคือผมเคยเข้ามาวิจารณ์ครั้งหนึ่งแล้วผมว่า
อ่าใช่
ครับ
สองสามครั้งเนี่ย
อันเนี้ยโดดเด่นมากครับ
อันเนี้ยดีอันเนี้ยโดดเด่นมากแต่ว่ามันมีมันมีสเกลที่น้องเขาใช้ตอนก่อนจะเข้าท่อนฮุกครับที่แบบ
อ่าที่มีบี้ขยี้
คำว่าคิดถึงเหรอครับ
อ่าอ่า
โอ้โห มันมันผมว่ามันมันเยอะไปนิดนึง
อ๋อ
มันเยอะคือคือมันดีแต่ผมมีความรู้สึกว่าบางทีการใช้อย่างเงี้ยมันก็อันตรายเหมือนกันบางทีมัน
มันดี อืม
อืม
มันไปโดนตัวที่มันมันฟังแล้วมันออกเป็นลูกทุ่งอ่ะมันก็จะมีเหมือนกันซึ่งในในท่อนฮุกก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่น้องเขาเขาใช้เขาใช้แบบโหมดอย่างเนี้ยในการแบบที่ไหลลงมา
อ่า อ่า ครับอ่าอ่าใช่ตรงกลาง ครับผม
อืม
บางทีมันมันคือถ้ามัน
ใส่ให้ถูกที่ทุกจุด
ถ้า ใช่คือคือบางทีถ้าเราเลือกโน้ตไม่ดีที่มันเข้ามาอยู่
อ่า
อ่าอ่า
ในในคอร์ดที่มันกำลัง
ครับ
อืมอืมอืม
ดำเนินอยู่เนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมัน
มัน drop ลงมานิดนึงอ๋อ
มันลูกทุ่งไปเลยใช่คือ
อ่าอ่า
มันคนละสไตล์มันคนละสไตล์
มันต้องระวังนิดนึง คือลูกทุ่งกับ อาร์ แอนด์ บี ผมว่ามันมีเส้นแบ่งนิดเดียว
อืม
ต้องต้องพยายามเลือกโน้ตดีๆแต่ว่าทำได้ดีแล้วครับเพลงเพราะแล้วก็ฟังแล้วติดหูแบบแบบ
ครับ
คือถือว่าถ้าถ้าทำคนเดียวเลยอ่ะ
เว้น เว้นว่าเว้นเว้นว่าถ้าเขาทำสไตล์แบบว่าอยากผสมผสานความเป็นไทยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เก่ง อ่าอ่านะก็ได้แต่ถ้าจะผสมผสมผสานความเป็นไทยควรจะมีดนตรีที่เป็นไทยเนี่ย
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ให้ชัดเจนกว่านี้ตั้งแต่แรก
ชัดเจนกว่านี้
ลองเอาไว้ด้วยเป็นระนาด
เลยอืมอืม
โอเค
หรือเป็นอะไรก็ได้อะไร
ครับผมแล้วคุณโอ๊ตนะฮะจะ
อืม
ครับ
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ให้คะแนนน้องเขาสักเท่าไหร่จากเต็มสิบครับผม
เต็มสิบผมผมให้ผมให้แปดให้เก้าให้แปดให้แปดแล้วกันให้แปดให้แปด
อืมอืม
เท่ากันเท่ากัน
อ่าแล้วคุณฟองเบียร์ครับ
ผมให้แปดเหมือนกันผมคิดในใจว่าให้แปดเหมือน
ให้แปดโอ้โ
ใช่ให้แปด
กัน
หยอดเยี่ยมยินดีด้วยนะครับถือว่ามาถูกทางแล้วนะฮะ
ครับผม
ใช่ครับผม
ปรับอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับผม
ใช่
นะครับผมก็เห็นด้วยนะฮะว่าให้ถึงแปดถึงเก้าได้เลยเออดี
ดี ดีดีครับ
ดีดีครับ
ดีดีนี่คือโดดเด่น
ดีครับ
ดี
มากตั้งแต่
ดีครับ
ดีครับ
ฟัง
ดีครับ
งานน้องดีครับ
มานะครับเพราะฉะนั้นทำต่อไปนะฮะทำตามนี้ต่อไปมาถูกทางแล้ววันหนึ่งอาจได้เข้ามาร่วมงานกับโปรดิวเซอร์หน้าใหม่อย่างคุณโอ๊ตก็ได้
ใช่ ครับ ใช่แต่แต่พอรู้จักส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจจะไม่อยาก
ครับผม
ไม่อยากใช่ครับผม
รู้จักเราแล้วก็ได้ใช่เพราะนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เป็นไปได้
โอเคครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี